สวัสดีค่ะ เกมพลเมืองชาวเหมียวค่ะ
The Cat Kingdom,
มีภาษา ไทยด้วย
a peaceful land where catizens spend their days working hard and
นี่ ส ตอร
e- eating cabbages.
ี่ น่ารัก
Can someone please check the script? It's right? Oh, oh, okay then. It's also a land threatened by a horrific volcano, the likes of which the Earth has never seen. Once it erupts, the lava will burn the entire land.
ภูเขาไฟระเบิด อ๋อ
Oh dear. And there are also beasts and dark forces. I'm sorry, but is this really a family-friendly game? I'm quite worried about all of the cats.
สัตว์ประ หลาด สัตว์ ประหลาด เป็นหนู
Let's just skip a few pages of the script.
จ้า
Queen Rhea is sending a small band of adventurers on a mission to stop the volcano from destroying the Cat Kingdom.
อืม
They're going to set out on an epic quest, traverse unknown lands, and maybe
ราชินีน่า รัก อ่ะ
take part in a hero's journey. Save the Cat Kingdom at all costs or die trying.
ไม่เหมือนแมวของฉันเลยอ่ะ
Oh, and we would prefer you not let any of them die, as it would be a terrible inconvenience.
อ่ะฮะ น่ารัก
Good luck!
แมวเหมียวเอาไปทำภารกิจอ่ะ อ่า โอเค ไหนดูซิ แคมเปญ sandbox อ่ะ ลองแคมเปญก่อนแล้วกันเนาะ Catizens โหมดระดับง่าย เน้นการดูแลแมว ความปกติละกัน เออ เราเอาปกติก่อน จัดคิว อ่ะ โอเค อุ๊ย อ่ะ เลือกกำหนดแมวจ้ะ ฉัน นี่คืออะไร สุ่มรูปลักษณ์ ปึ้ง อุ๊ย ตายแล้ว ก็คือตกแต่งแมวได้เธอ แบบมีสารพัดหน้า เดี๋ยว เลือกหูได้นี่ หู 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 หูใหญ่จ้ะ ทรงหูทรงเปอร์เซีย สีตาสีฟ้า ฐานหลักคืออะไร ฐานหลัก อ๋อ สี อ่ะ โอเค skip มาละ ต่อค่ะ อันนี้ก็เลือก select trait ก็คือเลือกนิสัย นี่ฉันก็เลือกไปมั่วๆก่อน นี่ เห็นไหม <laughs> แมวของฉัน ค่า stat ก็เอาที่มันเอามาให้ละกันเนาะ โอเคค่ะ เริ่ม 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 มอบหมายพลเมืองชาวเหมียว นี่ อ่ะ กดปุ่ม Q E ตึง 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 เมาส์ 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 ซูม โอเคค่ะ control เบื้องต้น อุ๊ย ตายละ เรามาถึงยังเงียโอ้ย อุ้งเท้าฉัน นี่ น่ารักอะแก ดูดิ ดูดิ อ่ะ เลือกตัวละคร อ๋อ คลิกขวา คลิกซ้ายเลือก คลิกขวาก็คือสั่งให้เดิน เธอได้ยินอะไรไหม หมูป่ามาจ้า อาหมูป่าช่วยด้วย นี่แมวอัศวิน อ๋อ ตัวนี้แม่งสู้ นี่ต้องให้ตัวนี้ไปสู้ สู้ สู้ <laughs> ตัวนั้นวิ่งหนีใหญ่เลย มัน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 แบบมันหนีเธอ มันไม่ใช่อัศวินอะ <laughs> อ่ะ ตีสิ ตีสิ จะมาตี เออ ตี เก็บค่ะ เก็บ เก็บเนื้อ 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 เก็บรวบรวม คืออะไรอะ อาบน้ำตัดขนเองคืออะไร วางลงตำแหน่ง โอเค เอาไปใส่ ไปเสไป มีคำสั่งอาบน้ำตัดขนเอง เก็บค่ะ เก็บ เก็บ เก็บอาหาร โอเค เจ้าหมูตัวน้อยไม่คณามือฉันหรอกนะ โอ้ เดี๋ยวสิ การผจญภัยครั้งนี้ องค์ราชินีเลยย่าได้ตรัสว่าจะส่งชาวบ้านมาช่วยเรา อยู่นั่นไง ฉันวิ่งมาจนถึงตรงนี้แล้ว แหกๆเหนื่อยมาก อ่า สร้างบ้าน สร้างบ้าน ชาวบ้าน ทำอะไรคะ ชาวบ้านเก็บเกี่ยวทรัพยากรพื้นฐาน โอเค คลิกซ้ายก็คือให้มาเก็บเกี่ยวค่ะ เก็บเกี่ยวค่ะ ตัดไม้จ้ะ ตัดต้นไม้ โอเค อ่ะ ตัดไม้สิ อ๋อ ชาวบ้านก็เอาไว้ใช้ นี่ เธออย่าทิ้งเนื้อสิ เออ เธอเก็บแล้วเธอเอามาใส่ในโกดังนี้ อ้าว อะไรอีตัวนี้ อ่ะ โอเค เก็บไม้ไป เออ ตัดต้นไม้ให้ล้มลงนี่ก็เป็น quest นะคะ ตัดไม้ ชาวบ้านก็จะทำงานได้หลากหลาย อ้าว อ้าว เอาอย่าเพิ่งคุยกันสิ นี่เธอไปเก็บ เก็บ เออ อ่ะ โอเค ช่วยกันเก็บสิคะ ช่วยกันเก็บ ช่วยกันเก็บ เรียบร้อย อ่า ต่อมาก็สร้างบ้าน ใช่ไหม สร้างกระท่อม กระท่อม กระท่อม กระท่อมหลังแรกของฉัน เออ ฉันจะ นี่ ฉันจะหมุน หมุน หมุนมันยังไงล่ะคุณ หมุน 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 หมุนกดอะไรวะ มึง หมุนนะหมุน เออ ช่างมันก่อนละกัน สร้างไปก่อน ตึง ถอยไปแล้วดูให้ดี ฉันจัดการเอง อ่า ตัวนี้เป็นแมว เป็นแมวก่อสร้างแน่เลย อันนี้เป็นอัศวินอย่างเงี้ย อารมณ์ อุ๊ย เขาอารมณ์ไม่ดีอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ้ มีอารมณ์ไม่ดีด้วยทำงานช้าลง สวยชะมัดญาติ อ่า โอเคค่ะ มีผู้สมัครใหม่ นี่ มาขอมาอยู่เมืองหรอ สัญลักษณ์เหล่านี้ ก็ต้องดูว่า อ๋อ เป็นแมวผู้กล้านี่ต่อสู้ได้ ทำอาหาร อุ๊ย ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ คาย่า ไหนดูสิ อุ๊ย ตายแล้วแมวมีเสน่ห์ <laughs> น่ารัก เงียบ ขี้เกียจ ไอ้ ฉันเอานักสู้กับนักทำอาหารก่อนละกันงั้น มีเสน่ห์เดี๋ยวค่อยอ่านเชิญ นี่ พลเมืองชาวเหมียวมาใหม่แล้วค่ะ อืม นี่ มา โกเบ มาทำอะไรล่ะลูก อ่ะ นี่ มึงช่วยกันสร้างบ้านสิวะ เออ อ๋อ สร้างเสร็จแล้ว นี่เขาเข้ามานอน อ๋อ ออกไปสำรวจค่ะ ไป แมว การทำเร็วให้สำเร็จ เป้าหมายก็คือนี่ เควสนั่นเอง ไป เข้าป่า อืม อืม โอเคค่ะ ภารกิจก็คือ เฮ้ย นี่อะไรอะเล่น อ่ะ เล่น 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 อ๋อ เราต้องเล่นกับแมวด้วยเหรอ เนี่ย ตัวนี้ ไป ออกไปทำภารกิจนะคะ อันนี้ด้วยได้ไหม ไปด้วยไม่ได้เหรอ ขอเป็นเด็กฝึกหัด ขอเป็นเด็กฝึกหัด เมืองนี้เสร็จสิ้นแล้ว อ๋อ เพราะว่าอันนี้เราเล่นแบบแคมเปญ มันก็จะแบบไปเรื่อยๆ โอเค โอเค เลือกประชาชนเหมียวเข้าไปในด่าน อ่ะ เอาตัวนี้ละกัน กลุ่มต้นไม้นอกเมืองคืออะไรอ่ะ ฉันเลือกได้ ฉันเลือกได้หลายตัว อ่ะ เข้าไป อ่ะ เราไม่มีแมวอยู่เลยอ่ะ เมืองแรกไม่ต้องมีแมวอยู่หรอ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร สร้างตลาด จัดการศัตรูทั้งหมด อืม ก่อสร้าง ตลาด ต้องใช้เลเวลสองสถาปนิก และอีสถาปนิกฉัน นี่ อีสถาปนิกฉันจะ up level ยังไงล่ะคะนี่ มา เหลืออีกหนึ่งแต้ม up อะไรอะ สติปัญญา ความทรหด ความแข็งแกร่ง up สติปัญญาแล้วกันเนาะ เพราะมันเป็นสถาปนิกนี่อะ โอเค และอีตัวนี้ อีตัวนี้เป็นนักรบแหละ นักรบก็ต้องเพิ่ม ความแข็งแกร่ง ไป แล้วยังไงต่อคะ แมวทำความรู้จักกันนะ ยังจัดการศัตรู เออเดี๋ยวนะ เอาอีตัว อีตัวนี้ อีโกเบนี่เหมือนคล้ายๆจะเป็นนักรบ นี่ ขอเป็นเด็กฝึกหัด อ่ะ ดื้อดึง มันอะไรกันคะเนี่ย ฉันขอเป็นเด็กฝึกหัด ขอเป็นเด็กฝึกหัด อ่ะ ไม่ยอม อ่ะ ช่างมันละกัน ฉันไปละ นี่ อีตัว พวกนี้ ตัดไม้ไป ทำอาหาร นั่งใกล้กองไฟเก็บเกี่ยวไปค่ะ หญ้าแคทนิปนะคะ ส่วนตัวนี้ไป ไป อ๋อ อีโกเบนี่มันไม่ทำหาอะไรเลย อู้นั่นมาแล้ว มาแล้ว มามา ฉันต้องไป โจมตี เออ เก็บเกี่ยวสิเธอ ไม่แน่ เข้าสู่การต่อสู้ จัดการศัตรูทั้งหมดเหลืออีกสิบตัว ต้องการมีมืออาชีพมากขึ้นในเมืองคุณใช่ไหม จ้างแมวเก่งๆ โอเค อ๋อ อ๋อ แล้วก็ต้องฝึกหัด อุ๊ย ตายละ ตายละ โอเค รวบรวม อุ้ย ทำไมเขาอารมณ์ไม่ดีนะ ไหนดูสิ อารมณ์ไม่ดีต้องทำยังไง อารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดี อาบน้ำตัดขนเอง นี่ อ๋อ ก็คือมันจะเลียขนนั่นแหละ อืม โอเค จึง สร้างอะไรได้บ้าง สิ่งปลูกสร้าง สร้างอะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ มีกระท่อมหนึ่งหลัง มา มาอยู่ด้วยกันเหรอคะ มาสิคะ มาเชิญ เชิญ เชิญ อ๋อ มีบ้านพักไม่เพียงพอ โอเค สร้างบ้านก่อนค่ะ กระท่อมแบบง่ายๆ นี่ดูสิ โรงเรือนพร้อมเตียง ก็จะอยู่ได้หนึ่งคน อันนี้ก็จะอยู่ได้สองคนไป เอาอยู่ได้สองคนเลยค่ะ ตรงนี้ สร้าง ตึง รอแป๊บค่ะ สถาปนิกฉันไปไหน อ่ะ สร้าง เอากำแพงออก อุ๊ย อารมณ์ไม่ดีอะเธอ แบบมันทำไงล่ะคะเนี่ย นั่นจริงกับชัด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 ทำงานช้าลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ นอนไป เผื่อเจอเธอจะอาการดีขึ้น เพิ่มเลเวลค่ะ เมื่อแมวมีปุ่มลูกศรสีเขียว เพิ่มเลเวล โอเค มี ranger blacksmith วิแต่แล้วมีหลายอาชีพ ต้องวางแผนอย่างรอบคอบด้วย อีนี่มึงสถาปนิกเลเวลสองกันเลยที่จะสร้างตลาด โอเค สติปัญญา ไป ฉลาดก่อน จะได้ จะได้ทำงาน อุ้ยแต่อันนี้ต้องใช้งานก่อสร้าง อ๋อ ไม่ใช่ว่ะเธอ เนี่ยมันอัพผิด มันต้องแบบเชี่ยวชาญในงานก่อสร้างเนี่ย มันต้องไปตรงนี้ รีสแตทได้ไหม เออ เดี๋ยวค่อยหาวิธี ต้องหาวิธีการอัพที่ถูกต้อง ฉันก็ไม่ได้อ่านเนี่ย อ่ะ โอเค สิ่งก่อสร้างเยอะเลยอืม ก็เกมก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือต้องนี่ทำตาม quest นะคะ แล้วก็กดเร่งเวลาได้ให้มันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็จะไวขึ้น นี่ นี่ก็จะสร้างเสร็จแล้ว คล้ายๆกับ strategy ที่แบบเออ มีประชากรแล้วก็ ขยายไปเรื่อยๆ ข้อดีอะมันคือเกมภาษาไทย ซึ่งเกมภาษาไทยปุ๊บเนี่ย เราก็ทำความเข้าใจได้ง่ายว่าอะไรเป็นอะไร นะคะ ก็ first look ของเกมประมาณนี้ละกันเนาะ เนี่ย มีตัวบอกทรัพยากรคลัง แผนที่เมื่อกี้ที่เห็นเนี่ยก็คือ ยังอีกไกลเลย อ่า โกเบได้เข้าสู่การต่อสู้นะ นี่วิธีการ อารมณ์ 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 พยายามทำให้แมวมีความสุขนะคะ การลดค่าพลังคลิกเพื่อแก้ปัญหา โอเค เขาก็จะพยายามแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ตึงอย่างนี้ นี่ <laughs> คือน่ารัก คนรักสัตว์ โอ้โห ฉัน ฉัน ฉันสร้างอัศวินมา แล้วฉันก็เลือกนิสัยรักสัตว์ นางก็เลยไม่มีความสุขเว้ย เออ นางก็เลยรู้สึกว่า ต้องมานั่งทำร้ายสัตว์ อุ๊ยตายแล้ว เนี่ยนะ นิสัยมันขัดกัน กำลังคิดที่จะทอดทิ้งเมืองด้วยนะ <laughs> เออ โอเค สรุปว่าคือการสร้างตัวละครอะแล้วก็สแตท แล้วก็นิสัยอะมันมีผลมาก ก็ไปอ่านดูดีๆว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเนี้ย คือแบบสร้างมาผิดเลยดูดิ หน้าตาละห้อยทั้งเกม อืม ก็อาจจะต้องไปเริ่มใหม่นะคะ หรือแบบรีสแตท เดี๋ยวต้องหาวิธีคงจะมีแหละ เกมมันไม่ได้ใจร้ายกับเราขนาดนั้น เพราะมันบอกว่าเป็นเกมที่แบบ Family Friendly อะอะ มันควรจะเล่นง่าย อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เนื้อหาของเกมไปต่อได้อีกเยอะมากเลยอะ สนุก เออ น่ารักด้วย ขอบคุณค่ะ คนรักแมวต้องเล่นนะ บ๊ายบายจ้า